ดื่มน้ำหน่อยสิ นั่นใครอ่ะ
แม่ผมเองอะ
แม่สามีนี่เอง <laughs> รูปนี้ถ่ายเมื่อไหร่เหรอ
ตอนจบม.ปลายเพราะถ่ายรูปนี้ตอนไปเที่ยวยุโรปเหนือ
อ๋อดูดีมากเลย
คุณไม่รู้หรอกตอนนั้นผมทะเลาะกับแม่ เพราะเธอไม่ยอมซื้อรองเท้ากีฬาที่ผมชอบให้เนี่ย ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าผมมีพี่ ผมนึกว่าแม่ไม่รักผมเพียงเพราะรองเท้าคู่นั้นคู่เดียว ผมคิดไม่ถึงว่าอีกฟากหนึ่งของโลกพี่สาวผมกำลังลำบากแทบตาย <sighs> ตอนนั้นผมเกลียดตัวเองมากจริงๆ
อย่าเป็นแบบนี้สิคุณเก่งมากเลยนะ
หลังจากนั้นผมคิดว่า แม่คงรู้ว่าในอนาคตผมจะได้เจอพี่สาว แม่ก็เลยมอบความรักที่จะให้เธอฝากไว้กับผม เพื่อที่เวลาผมเจอพี่สาวผมจะได้มอบให้เธอ
ทั้งหมดเป็นอดีตไปแล้วล่ะ ไม่ว่ายังไงตอนนี้คุณกับพี่ก็อยู่ด้วยกันแล้วนะ เราต้องมองไปข้างหน้า
ใช่